สวัสดีพี่น้องครับ สวัสดีท่านผู้ชมครับ ชาว YouTube ที่เคารพครับ เอามาแล้วครับผมกลับเข้าบ้านนะ เมื่อวานนี้ครับ ว่าจะไปต่อ ปรากฏว่าใช้ไรครับ สามสองศูนย์ ดี จี ซี เอ่อคอมนะครับผมคอมคอมแอร์คอมแอร์มันรั่วครับ สาเหตุนะครับสาเหตุที่แอร์พังเป็นเพราะว่า คอมมันรั่วครับ คอมรั่ว วันนี้มี เอ่อ มีคนนะครับผมจะมาดู พี่ใหญ่ของเราครับ ถ้าจบกันก็คงจะได้ไปครับพี่ใหญ่ ถ้าจบราคากันก็ จะได้ไปอยู่กับเขาแล้วครับพี่ใหญ่ของเรา เดินทางมาถึงแล้วครับสวัสดีครับ <laughs> โอ้ เป็นไดมาแต่เศร้าแห้งบ่สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
มาแต่เช้าอยู่
อ่าสวัสดีครับผม <laughs> ฮะ มาแต่เศร้าบ่ครับ
ครับมาแต่ตีห้า
คันนี้ก็ได้ตัวเนี่ยเอาวะเนี่ย
คันนี้บ่ครับ
เออ
เอาอยู่ครับคันเอาให้
<laughs> เดี๋ยวคันหนึ่งอยู่ทงหมดนะ ไปส่งวัดเอา
โอ้ยางใหญ่
แล้วครับ พี่ใหญ่
โอ้มันนี่คืออยู่ หอกะมาบ่ครับก็ได้อยู่นำกัน ครบทีมเลย
โอ้
แล้วก็ย้ายมาบ่
ครับ ใหญ่เขามาเมื่อวานคันนี้ คันหนึ่งก็อยู่ทง พอดีงานเบิดครับ และแล้วครับผม วันนี้ก็มาถึงจนได้ครับ ว่าที่ เจ้าของ พี่สดใสครับคนใหม่ กำลังจะนำเอาไปล้างครับผมทำความสะอาดนะครับ แล้วก็เปลี่ยนซีลคอคอหลังให้นะครับ เปลี่ยนซีลคอหลังให้ แล้วก็ เอ่อ เปลี่ยนซีลคอหลังแล้วก็ ทำบุกกี้ให้ครับเนี่ย ปีกข้างเนี่ยครับ ปีกข้างมันสึก ขอขึ้นมาก่อน ล้นขอดึงขึ้นมาก่อน ขอเทเลอร์ขึ้นมามันตกหลุมอะไรไหม มันตกหลุมเนี่ยนะ ดึงขึ้นมา ตรงนี้ก็ได้เนี่ย โอ้อะไรวะ เอาไปเฮ็ดไสวะ เดินหน้าเดินหน้ามาเลย เอาไปล้างให้ครับ ล้างทำความสะอาดแล้วก็พรุ่งนี้ก็ เอามา ให้ช่างครับผม มา ตรวจเช็คให้ครับ
แล้วแม่แม่ชิ้นเจ้า เขาว่างมือว่าได้เนี่ย
ออกเลยย่ายดีออกเนี่ยบอก เอาไกล พอพอละ ไปล่างให้เพิ่น <laughs>
แหลกขายไว้แท้
ลักขาย
โอ้ยเป็นคือง่ายแท้
อ๋อ ซื้อง่ายเด้เพิ่นบ่ทันซื้อเด้นี่ไปล้างให้เพิ่นเบิ่งก่อนเด้นี่ <laughs> เอาไปล้างให้เพิ่นเบิ่งก่อนเด้นี่ให้มันใหม่ออกเพิ่นยังว่าสิซื้อวะนะเพิ่นว่า <laughs> ล้างออกให้มันงามๆก่อนว่าซั่น ไปไปหน้าได้ล่ะฮะ ใส่ก่อน ไปหยัง เออไปเดี๋ยวไปน้ำคนไปทุกคน ไปทุกคนเลยไปทุกคนเลย มันมองมันยิงกัน
เครื่องสูบน้ำอยู่ในเฮียน
เชียงสูบน้ำไม่ใช่ อ่าในเฮียนล่ะ อยู่ในเฮียนล่ะเดี๋ยวสิไปน้ำ โอเคครับมาถึงนาครับ อาจารย์โหลนล้อเหล็กวางมือไปนานครับ ขับแต่ซานี่ครับ ไปตั้งเครื่องสูบน้ำ น้ำมันมาล้างแขนล้างอย่างมัน ห้วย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  วันนี้อาจารย์สารวัตรอาจารย์โหลนล้อเหล็กครับทีมงานซุปเปอร์ยาว หยุด ทั้งทีมครับวันนี้นะครับ เครื่องดื่ม <laughs> ตั้งเครื่องอะไรบ้าเนี่ย เดี๋ยวให้เจ้าของเราไปอัน ลองขุดเบิ่งนะขุดได้เลยครับขุดได้แต่ว่าถมให้นะ <laughs> ให้เราขุดให้เบิ่งให้เราขุดเบิ่งก่อน อ๋อเราสิขุดเบิ่งให้เราขุดเบิ่งหั่นเนาะ ขุด
แล้วคุณจะได้
ขุดตรงนี้ไป
พุทธมีก็ได้ครับ
ขุดนี่ก็ได้นี่ขุดตรงนี้ ครับขุดตรงนี้ก็ได้นะขุด
ที่นี่ก็ได้ครับ
ไม่ค่อยบ้านนั่น
เดี๋ยวลองเบิ่งกัน
เอาขุดตรงนี้ก็ได้ครับ ขุดลองได้ครับไม่มีโหลดครับ จีใหญ่ของเราเนี่ยไม่มีโหลดครับ ซ้ำสิตักใส่งานรถดำเนี่ย เร่งเร็วมันก็เร็วเด้คันนี้มัน
วิ่งเลี้ยวผ่านลงไป
หันขับทำใดทำหนึ่งมาทันมันดอก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โตโตกเด่น ระวังแน่ถ้าโซโตกกันแล้วนะครับ ระวังแน่ถ้าโซโตกกันละ ฮะ ทางนี้ป่าวะ
เที่ยวยางเที่ยว